สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM Story ช่องของเราจะมีการอัปเดตคลิป อ่านไพ่ความรักรายเดือนให้กับเพื่อนๆในทุกๆเดือน และคลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ความรักรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2564 แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชม รบกวนเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไป ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุม นี่คือการอ่านไพ่ความรักรายเดือนประจำเดือนมีนาคมให้กับคุณ เพื่อนๆสามารถเข้ามารับชมได้ทั้งเพื่อนๆที่เกิดในราศีกุมแล้วก็ลัคนากุม การแบ่งวันที่นะคะจะใส่ไว้ให้ในช่อง description box ด้านล่างคลิป เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คกันได้ การอ่านนะคะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆชาวกุมทุกคน ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าการอ่านในครั้งนี้ไม่ตรงกับสถานการณ์ของคุณ ถือว่าไม่ใช่เรื่องราวแล้วก็ไม่ใช่พลังงานของคุณ สามารถผ่านคลิปนี้ได้นะคะ เพื่อนๆเลือกฟังแต่เฉพาะสิ่งที่ตรงกับคุณสถานการณ์ของคุณนะคะ แล้วก็เก็บเอาเฉพาะสิ่งที่ฟังแล้วดีต่อใจแล้วก็มีความสุขนะคะ อันไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจนะ ในการอ่านนะคะ พลังงานที่อ่านออกมาอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของเพื่อนๆ แล้วก็คนที่คุณรักนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ โดยในช่วงแรกนะคะ เราจะอ่านพลังงานของพวกคุณนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานหลักๆนะ ไพ่ตัวตนคุณ พลังงานตัวตนของเขา แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นการอ่านความคิดความรู้สึกในเรื่องความรักของคุณของเขา แล้วก็อ่านสถานการณ์ความรักของพวกคุณที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนานะคะ สรุปสุดท้ายนะคะ อยากให้ฟังไปถึงช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ซึ่งจะได้บอกวิธีการแก้ไขปรับปรุงความสัมพันธ์ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปสู่ความรักที่ดีนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเริ่มจากการอ่านภาพรวมก่อนนะคะ พลังงานของเพื่อนๆตอนนี้นะคะ จะเป็นไพ่ Hermit นะ เป็นไพ่ฤาษีนะคะ คนที่คุณรักนะคะ จะเป็นสีดาบ ขอโทษค่ะ คนที่คุณรักนะคะ จะเป็นสีเหรียญ พลังงานความรักของพวกคุณนะคะ เป็น8ดาบ อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้นะคะ ณ ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าสถานการณ์ของพวกคุณนะคะ เหมือนต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองนะ ในบางคนนะคะ อาจจะยังไม่ได้ห่างกัน แต่ว่าตัวอาจจะห่าง บางคนอาจจะห่างกันไปแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ตัวคุณเองถ้าเป็นสภาพทางร่างกายนะคะ ทาง physical นะ ก็คือคุณอาจจะห่างออกมาห่างจากคนรักแล้วนะคะ ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้ว คุณค่อนข้างจะเก็บตัวเงียบอยู่อย่างสันโดษนะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็คือความหมายของการที่คุณเงียบออกมาเนี่ย ในความรักความสัมพันธ์คุณมันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยากจะหยุดพักนะคะ หรือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทำให้คุณต้องแยกกัน เป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ความคิดนะคะ เพื่อที่จะ ตัดสินใจเนี่ยนะคะ เหมือนภายในความมืดมน ความเหงา ความเศร้าของคุณเนี่ย มันก็มีแสงสว่างอยู่นะคะ คือคุณไม่ได้จากมาโดยที่เหมือนโดนขับไล่ออกมาหรอก เพียงแต่เหมือนว่าคุณเลือกที่จะออกมาเพื่อที่จะมาทำความเข้าใจอะไรบางอย่างกับชีวิตนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ในความสถานะตอนนี้เขาก็ รักตัวเองนะคะ ไพ่สี่ เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับคนที่หวงแหนกอดอะไรบางอย่างที่มีค่าสำหรับเขาไว้ใช่ไหมคะ ถ้าเราอ่านในเรื่องทั่วๆไปอาจจะหมายถึงคนที่รักษาสิ่งที่มีอยู่หรือว่ากังวลเรื่องของการสร้างความมั่นคงเรื่องของเงิน แต่ถ้าเป็นในด้านความรักหมายถึงคนคนนี้เขาก็ค่อนข้างที่ณตอนนี้นะคะ เขาเห็นความสุขของตัวเองเป็นสำคัญนะคะ ก็คือตอนนี้ สถานการณ์เขาคือเขารักตัวเองนะคะ คนที่กอดตัวเองไว้นะคะ เราว่านะ ความหมายของ ธีมของ <laughs> สถานการณ์คุณตอนนี้มันคือความเหน็บหนาวนะคะว่าเหว แล้วก็มีไพ่พลังงานรวมความรักของคุณเป็นไพ่8ดาบอะค่ะ เรารู้สึกว่าต่อให้ตัวคุณ2คนห่างกันนะแต่ใจคุณไม่ได้ห่างนะคะ มันเหมือนในความรักครั้งนี้คุณ2คนเป็นอะไรที่แยกจากกันไปไม่ได้ จะมองในแง่ดีก็ได้นะคะ แต่จริงๆไพ่8ดาบไม่ได้เป็นในแง่ ที่มีความสุขอย่างนั้นนะ เหมือนคุณ2คนนะอยากจะไปจากกันก็ไปไม่ได้ เหมือนถูกดึงรั้งหรือฉุดรั้งหรือผูกมัดพันธนาการกันด้วยอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ก็เขาหรือคุณนะคะ ที่รู้สึกอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้หรืออยากจะตัดใจ หรืออะไรก็ตามแต่มันยังทำไม่ได้นะคะ มันเหมือนคุณถูกขังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ไม่ใช่ว่าคุณออกไม่ได้นะ ดาบมันก็ไม่ได้ปักที่ตัวเห็นไหมคะ แต่ว่าคุณก็ไม่เลือกที่จะออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูคำขยายในไพ่ความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะ ขอดูความรู้สึกของเพื่อนๆชาวกุมหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงนะ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงคะ หัวใจคุณเป็นยังไงบ้าง มันห่อเหี่ยวขนาดไหนคะ เราดูประมาณ5ใบนะคะ โอเค ขออีก3ใบค่ะ มาแล้ว ถ้าเพื่อนๆถามเรานะคะ เราขอให้คำจำกัดความว่าคุณคิดถึงเขา นะ คือไพ่6ดาบเนี่ยมันมีความหมายได้2แบบนะคะ บางทีมันหมายถึงสถานการณ์ของคนที่เลือกเดินออกมาเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆ ใช่ไหมคะ แต่ในบางกรณีมันอาจจะหมายถึงว่าเหมือนเราแค่อยากหลบไปพักจากความวุ่นวายจากความทุกข์ใจอะค่ะ เพียงแต่ว่าการที่เราไปอะ ปัญหามันก็ไม่ได้ถูกแก้ไข หรือว่ามันเป็นความพยายามที่จะแบกเอา ปัญหาเหล่านี้ไปกับคุณด้วย แต่เพียงแต่ว่าเลือกที่จะพักหรือเลือกที่จะหลบไปไหนสักแห่งหนึ่งหลบออกจากปัญหาประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราดูแล้วอะมันมีไพ่ของสี่ไม้เท้า มี3เหรียญ2ไม้เท้า เรารู้สึกว่าคุณรอคอยเขาอะ คุณ อยาก กลับไปพูดคุยกับเขา อยากให้เขากลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ คือคุณรู้สึกว่าการมีเขาอยู่ในชีวิตอะมันเป็นการ เติมเต็มความสุขให้คุณมากเลยนะคะ เป็นสี่ไม้เท้า คือเขาเป็นคนรัก เป็นเหมือนคนที่เป็นคู่ของคุณ เป็นความมั่นคง ในความรักอย่างเงี้ยค่ะ การที่คุณมีเขาคุณรู้สึกว่าความรักของคุณได้รับการเติมเต็ม คือตอนนี้คุณค่อนข้างเบื่อแล้วก็เซ็งอะค่ะ ต่อให้ จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือใครอยากจะมาคุยกับคุณ อยากจะมาทำความรู้จักคุณ อยากจะมามอบความรักให้กับคุณ มาตอแยคุณ หรืออะไรก็ตาม คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับคนเหล่านั้นเลยนะคะ ในความรู้สึกเราลิงก์ไปถึงไพ่แรกในเรื่องของ8ดาบอะ เรามองว่า ถึงคุณกับเขาจะแยกกัน จะ อาจจะต่างคนต่างไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะหยุดพักในที่ของตัวเองอะแต่เรามองว่าความปรารถนาของคุณคือการรอคอยข่าวสารจากเขา แล้วก็อยากได้คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของเขากันดีกว่านะคะ ขอดูพลังงาน ความรัก ความรู้สึกของคนที่เพื่อนๆชาวกุมรักแล้วก็คิดถึงนะคะ โอ้ เปิดไพ่มาแล้วเราแบบขนลุกเลย มันเป็นไพ่ใบเดียวกันนะคะคุณ 6 ดาบ ไพ่ใบเดียวกันเลย เฮ้ย ต่างคนต่างอยากกลับมาหากันน่ะ จริงๆนะคะ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราขอไพ่เพิ่มให้ Queen of Wands หน่อยนะคะ ว่า Queen of Wands จะราชินีถือไม้เท้าเนี่ยคือใครนะคะ และเกี่ยวอะไรกับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ขอไพ่ขยาย Queen of Wands หน่อยค่ะ โอเค ค่ะ ในด้านความรู้สึกของเขานะคะ เรามองว่าเขาก็อยากไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ต่อให้มันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามอะค่ะ ตัวคุณก็อยากจะไปต่อ เหมือนอยากจะพยายาม ตัวเขาเห็นไหมคะ ก็มีไพ่เนี่ย มีภาพของครอบครัวที่พายเรือกันออกไป คือทางข้างหน้าค่ะ มันอาจจะ คือที่ผ่านมามันอาจจะมี คลื่นอะไรที่มันทำให้ซัดความสัมพันธ์คุณให้มันโคลงเคลง แต่ตัวคุณก็อยากจะพยายามไปต่ออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีไพ่10เหรียญ ถ้าคุณมองเขาเป็นคู่ของคุณนะคะ เขาก็มองคุณเป็นครอบครัวของเขานะคะ คุณก็เป็นโลกทั้งใบของเขาเหมือนกัน คุณเป็นความสุขในชีวิตเขานะคะ เพียงแต่ว่ามันมีไพ่ Justice ขึ้นมา เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มให้ Justice ถึงอะไร เรามองว่า ตัวเขาเองอ่ะก็อยากจะพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขามี Magician เหมือนเขาภาวนา เขาอธิษฐาน เขาพยายาม เขา ค่อนข้าง ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองเนี่ย เขามีพลังเอ่อล้นมากเลยนะคะ มี passion มาก มีความรู้สึกมาก ที่จะอยาก ทำให้ความรักครั้งนี้กลับมา ถึงขั้นที่เขาอธิษฐาน เขาอ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าขอให้คุณสองคนนะได้กลับมาด้วยกันอีก แต่ไพ่ Justice ที่ขึ้นมา เรามีความรู้สึกว่า พอเราเปิดไพ่เพิ่มใช่ไหมคะ มันคือ10ไม้เท้า เรามองว่าความรักที่ผ่านมาของพวกคุณนะ มันอาจจะมีปัญหาอะไรที่มันดูแล้วค่อนข้างหนักหนา สำหรับเขา เขาก็เลยอยากจะคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะไปต่อก็ต่อเมื่อปัญหาทุกอย่างมันได้รับการสะสางการแก้ไข มันถึงจะไปต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ ความรักครั้งนี้มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะ แล้วมันเลยทำให้มันไม่ชัดเจน มันก็เลยยังไม่สามารถพัฒนาเป็นความรักที่มันมั่นคงได้อะค่ะ หมายถึงก่อนหน้านี้นะคะ มันก็เลยมีปัญหาอุปสรรค เพราะฉะนั้นน่ะ เขาอยากจะภาวนาให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปด้วยดีนะคะ ถ้ามันจบไปแล้วก็อยากให้มันเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างความรักครั้งนี้มันชัดเจนนะคะ มันพัฒนา มันมั่นคงไปถึงขั้นที่ เหมือนได้มีการแต่งงานมั่นหมายกันอย่างเป็นทางการอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูสถานการณ์ของพวกคุณนะคะ ความรักที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนานะคะ ว่าจะเป็นยังไง สถานการณ์ความรักในช่วงเดือนมีนาคมของเพื่อนๆชาวกุม โอเคค่ะ ขออีกสัก4ใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเราขอไพ่อธิบายเพิ่มเติมให้5ไม้เท้าหน่อยนะคะ5ไม้เท้าคืออะไรนะคะ ขอไพ่อธิบาย5ไม้เท้านะคะ มันมีความพยายามที่คุณสองคนจะได้ ย้อนกลับเข้ามาแก้ไขความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ6ถ้วยเป็นเรื่องของการคิดถึงอดีต เป็นไพ่ของความรู้สึกดีๆในอดีต เป็นไพ่ของการหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ ในที่นี้เนื่องจากพวกคุณมี การเดินทาง เหมือนคุณได้ห่างกันออกมาแล้วนะคะ ที่เราตีความตั้งแต่ตอนแรกนะ เพราะฉะนั้นคุณอยากกลับเข้ามาหากันค่ะ คุณอยากกลับเข้ามาอยากทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการไปได้ครั้งนี้มันจะเป็นแบบที่ชัดเจนถูกต้องค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ จากที่ผ่านมาถ้ามันไม่ชัดเจนหรือมันไม่ถูกต้อง มันจะถูกแก้ไขให้มันถูก แล้วก็มันจะเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ เป็นที่ยอมรับของทุกคน คนรอบตัวคุณทั้งหมดนะคะ แล้วก็อาจจะสามารถ เลื่อนความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปถึงขั้นของการคบหากันที่มั่นคง ถึงขั้นในการมีพิธีมั่นหมายพิธีแต่งงาน หรือไม่ก็คนที่คุณดีลด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะหรือราศีกุมหรือราศีพิจิกนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมามันจบลงนะคะ เนื่องจากมันมีเหตุผลของการที่คุณสองคนนะมีปัญหากันนะคะ มีความขัดแย้งกัน มีปัญหากัน มันจบเพราะว่าเหมือนใครบางคนนะคะ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ มีทางเลือกเข้ามา แล้วมันอาจจะทำให้มีปัญหา มีปากเสียงกันนะคะ จนมันนำไปสู่การจบความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณเองทั้งสองคนก็ยังคิดถึงกัน หรือถ้าในกรณีมันเป็นอย่างที่เราบอกจริงๆนะว่าใครคนนึงทำอะไรที่ไม่ดี แล้วทำให้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องจบ ตัวเขาเองอะค่ะ อย่างที่เขามีไพ่ Justice เขาก็เรียกร้องความยุติธรรมนะคะ คืออยากได้รับการ แก้ไขหรือว่าคำขอโทษอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเรามองว่าในเดือนนี้มันจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle ให้คำแนะนำกับพวกคุณยังไงบ้างนะคะ เราจะเปิดไพ่ Oracle ให้พวกคุณนะคะ 3 แบบนะ ไพ่แรกนะคะจะเป็นคำแนะนำเรื่องความรักเน้นๆเลยนะคะ Romance Angel นะ มาดูว่า Romance Angel ให้คำแนะนำอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วก็มาดูคำแนะนำจากไพ่ Work Your Light นะคะ ไพ่ Work Your Light Oracle เนี่ยเป็นไพ่ที่พูดถึงการให้คุณเนี่ยทำความเข้าใจกับความรู้สึกส่วนลึกของตัวเองนะคะ ว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็ไพ่เนี่ยจะบอกวิธีการนะคะ ที่จะทำยังไงให้คุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ หรือว่ายกระดับจิตใจของตัวเองเพื่อให้เหมือนเพิ่มแสงสว่างในชีวิตให้กับคุณนะคะ จะมีคำแนะนำให้ประมาณนี้นะคะ Work Your Light นะคะ ต้องการบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ 1 ใบ ไพ่คำแนะนำอีกใบนะคะ มาจากไพ่ชุด Sacred Traveler นะคะ มันพูดถึงอย่างนี้ค่ะ เราเหมือนเป็นนักเดินทางใช่ไหมคะ ในชีวิตของทุกคนคือการเดินทาง เพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าในการเดินทางที่ผ่านมา พวกคุณอาจจะพบเจอปัญหาอุปสรรคหรืออะไรยังไงบ้างนะคะ เปรียบเราเป็นการเดินทาง การใช้ชีวิตก็เหมือนการเดินทางนะคะ เขาจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเราบ้างนะคะ มันจะพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตนะ แล้วก็เป็นคำแนะนำดีๆนะคะ ดูว่าไพ่ Sacred Traveler นะคะ ต้องการบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ เดี๋ยวเปิด1ใบนะ ค่ะ เพื่อนๆชาวกุม อย่างนี้นะคะ เราขออ่านเป็น2กรณีเนอะ เนื่องจากมันมีคำแนะนำที่ สามารถแปลความหมายไปได้ใน2ทางนี้แรกนะคะ ที่คุณกับเขาตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ให้คุณพูดคุยกันตรงๆนะคะ ไพ่ Romance Angel บอกว่า getting to know each other นะคะ เขาพูดว่าอยากให้คุณสองคนนะมันนั่งคุยกันเคลียร์กันแบบชัดๆเลยนะคะ ว่าต่างคนต่างต้องการอะไร เป้าหมายในชีวิตของพวกคุณคืออะไรนะคะ อยากได้อะไรต้องการให้มันเป็นไปในทางไหนแบบไหนนะคะ มันจะได้เคลียร์สักทีมันจะได้ไปต่อได้นะคะ ในกรณีที่ต้องการไปต่อ แล้วก็ไพ่ Oracle ของ Secret Traveler บอกให้คุณมี Miracles ค่ะ เหมือนกับว่า มันจะเป็นไพ่ คล้ายๆไพ่ใบเดียวกันกับ Magician มีใครบางคน อธิษฐานขอ นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่า สิ่งมหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์มันมีจริงๆนะคะ เพียงแค่คุณอธิษฐาน ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ มันก็จะเป็นไปได้ค่ะ ไพ่ใบนี้ต้องการบอกอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณคาดหวังอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมา มันสามารถที่จะกลับมาได้ เพียงแค่คุณต้องเลิกกลัวนะคะ คุณต้องกล้าที่จะ ปลดปล่อยความกลัวบางทีนะคะ ในบางคู่บางความสัมพันธ์ คุณอาจจะไม่กล้าที่จะพูดคุยกับเขาตรงๆนะคะ มันก็เลยยังไม่ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่ให้คุณกลัวนะ คืออยากจะให้มันเกิดอะไรใหม่ๆ หรืออยากจะเหมือนปรับเปลี่ยนชีวิตคุณแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือขอให้คุณคิดว่า อย่าไปจำกัดความคิดว่าเฮ้ยไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เราไม่สามารถกลับมาคุยกันได้อะไรเงี้ย มันไม่จริงนะคะ มันมีโอกาส มันมี miracles เกิดขึ้นได้ เหมือนกันนะคะกับไพ่ Don't Dim to Fit In นะคะ ไพ่ใบนี้จะ พูดถึงเรื่องของการ เป็นตัวของตัวเองอะความหมายคือประมาณอย่างนั้นนะคะ อย่าให้ใครมาแบบหลีไฟในตัวคุณอะไรประมาณนี้นะคะ หลักๆก็คือการพูดคุยกันนั่นแหละค่ะ ในเคสที่2นะที่เราบอกนะคะ ก็คือในคนที่ต่างคนต่างพอแยกกันไปแล้วนะคะ คุณกับเขามานั่งเคลียร์ใจกันแบบนี้นะคะ เราก็มองว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะ พยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไปต่อไม่ได้ ก็คือให้คุณกับเขานะคะ เข้าใจว่า อย่าไปกังวล อย่าไปกลัวว่า เราจะไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครได้นะคะ หรืออย่าไปกลัวว่า มันจะไม่มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น คือถ้าคุณขออธิษฐานขอให้เราหลุดพ้นจากกันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้อง เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน เป็นคู่บุญคู่กรรมต่อกันนะคะ ให้มันแยกย้ายจากกันไปนะคะ ถ้าคุณขอแบบนี้คุณก็จะได้แบบนั้นนะคะ แล้วก็ในบางคู่บางกรณีอะค่ะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาอะ มีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันไปในคนละทางกัน บางครั้งคุณอาจจะคาดหวังอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้มากมากกว่านั้นในชีวิตอะค่ะ เหมือนคุณเป็นแสงไฟ ที่กำลังจะสว่างขึ้นสว่างขึ้น แต่ตัวเขาเองอะอยากให้คุณมาอยู่ในระดับเดียวกันกับเขาระดับที่เขาพอใจแล้วก็มีความสุขอะมันเหมือนกับว่าคุณเองก็ไม่ได้ก้าวออกไปข้างหน้าแล้วเหมือนคุณก็ต้องมานั่งหรี่ไฟในตัวเองเพื่อที่จะให้พอดีกับเขาเป็นในสิ่งที่เขาต้องการแบบนี้ค่ะ ความหมายมันลึกซึ้งนะ ความหมายมันลึกซึ้งแต่มันพูดอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เราว่ามันมี2กรณีนะในเรื่องของไพ่6ดาบอะ หลักๆแล้วนะคะ เราอยากให้ในเดือนนี้พวกคุณได้คุยกันนะคะ ให้มีปาฏิหาริย์ให้พวกคุณได้กลับมาพูดคุยกัน แล้วก็เคลียร์ใจกัน แล้วให้คุณสองคนตัดสินใจได้ โดยใช้ความจริงมาคุยกันนะคะ คุณมีไพ่ Justice คุณมีไพ่ Hierophant ใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องของการทำสิ่งที่ถูกต้อง การพูดความจริงนะคะ เพราะฉะนั้น เราว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะ ให้คุณรวบรวมความกล้านะคะ แล้วก็คิดไว้เลยนะคะว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็พูดคุยกัน เรามองว่าหลังจากที่คุณได้คุยแล้วก็ตกลงกันแล้วเนี่ย คุณสองคนจะได้พบแสงสว่างหรือทางที่เหมาะสมกับตัวคุณทั้งคู่นะคะ เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวกุมภ์เราเป็นกำลังใจให้ในทุกๆการตัดสินใจของเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ